ลงมาเบิ่งพญานาคแคมของ
แมวขึ้น
ท่านผู้ชมตอนนี้เราเดินทางมาฮอดบ้านห้อมใต้ ซึ่งว่าเป็นบ้านที่เป็นจุดตั้งของวัดที่เราจะไป วัดธงธาตุที่ตั้งอยู่แคมคลองอ่ะเนาะท่านผู้ชม บ้านห้อมใต้ทางมาก็ดีๆแบบนี้แหละ แต่ว่ามาตามทางลักจะเป็นทางแบบนี้เนาะเป็นทางคอนกรีตอย่างดีเลย วันจุดเลี้ยวทางหน้านี่บ่นี่ฮะ คิดว่าไปได้อยู่ได้นี่ อ่ะ
อย่าบอกนะไปลุยทางเพื่อนอีก
วัดธงธาตุโอ้นี่เด้นี่เด้ นี่ท่านผู้ชม จะมีป้ายเบื้องซ้ายมือเนาะวัดธงธาตุ พัฒนาราม
แมว
ไหวพญานาคหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นี่ฮอดบ้านหอมไต่แล้วมานี่นี่นี่ทางเดียวเขาอ่ะจับกล้อง
โอ้แต่แมวได้ แต่แมวได้แต่มึงได้
นี่ใช่
นี่อยู่ที่ดินนี่
นอนไม่ใช่
เออแมวน่ะ
ใช่
อยู่ที่ดินน่ะ
เดี๋ยวนี้
ใช่
นี่แมวน้อยอยู่ที่ดินนี่นี่ค่อยย่านนะอย่าเยี่ยมมันนะ
ลงไปไล่นะมั้ย
โอ้บนนี่บนนี่บนนี่พ่อ
ไม่ใช่
นี่น้อยๆนี่เว้ย
ชี้เยี่ยมเลยละนี่
ลงลงไปไล่ไปลงไปไล่ไป
เอา โค้งมา
โอ้บ่เห็นเนาะท่านผู้ชม แมวน้อยบ่ยอมออกจากทางเมื่อกี้ลงไปจับแมวออกจากทางเนาะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย
สิมาเฮ็ดบุญแล้วไป ทำลายแมวบ่ได้เด้เนาะ ทางเข้ามา นี่เนาะทางไกลๆนึง เห็นรถตามหลังมาสองสามคันเลยนี่ ถือว่ามาถึงทางแล้วเด้
คนหลายเนาะ
โอ้นี่เด็กเขาเจ้าขาย
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เขาเจ้าขายนี่นะเดี๋ยวๆๆเฮาเฮาจอดดีก่อน จอดเบิ่งก่อน ให้เขาเจ้าไปก่อนซะ จุดนี้ก็คือเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวผู้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังกันนะเขาเจ้ามาซื้อขันหมากเบงหยัง มาซื้อขันหมากเบงซื้อ ไปเบิ่งกันเนาะลงไปเบิ่งก่อน พาพาลงไปเบิ่งก่อน วัดก็อยู่นี่เด้ท่านผู้ชมนี่ นี่คือสิแม่นเนาะเพราะว่าเขามาน้อยเดียวหนึ่ง สบายดี
สบายดี
โอ้ขายหมักเบงหวะ
เอาไป
ใส่วัดอันธงธาตุนี่วะ
เป็นไหนนี่แหละเออ
นี่เลยเหรอ อ๋อแนมเห็นนี่วะ โอ้ฮอดแล้วฮอดแล้วอยู่นี่เพิ่นจะขาย
เครื่องไหว้เครื่องบูชา
เครื่องไหวเครื่องบูชาเนาะ อืมนี่นี่นี่มีหลายประเภทให้เลือกท่านผู้ชม ก่อนสิเข้าวัดไปไหว้พระไปหยังก็แวะซื้อได้แถวนี้อันนี้บ้านยังแม่
มันหอม
มันหอม
หอมใต้
มีหอมใต้หอมเหนืออันนี้หอมใต้เนาะ
ตัวนี้หอมใต้วัดธงธาตุ
วัดธงธาตุ
วัดพญานาค
วัดพญานาคเพิ่นเอิ้นเนาะคนมักมาหลายแม่นบ่
หลาย
คนนิยมมาหลาย
มาหลาย
เพิ่นเฮ็ดด้นหรอบ่วัดนี่นะ
ได้สามปีเลย
สามปีบ่แต่เก่าก็มีวัดวะ
แต่เก่าก็ต้องเป็นวัดเก่าวัดแก่เพิ่นละ
อ๋อแต่ว่านี่เพิ่นสร้างพญานาคขึ้นมาเพิ่ม ติด
มันมันเพละลงทาแล้วเพิ่นสร้างใหม่
โอ้วะ บ่เคยมาเลยมาเบิ่ง นี่เพิ่นขายปลาขายหยังสำหรับไปปล่อยเนาะเฮ็ดบุญเนาะ สำหรับไปปล่อยเฮ็ดบุญ มีปลาดุกปลาหยังต่างๆ มีนกนกก็มี สำหรับคนที่จะไป ทำบุญนะท่านผู้ชมนะเฮาฮอดแล้ววัดตรงธาตุจังหน่อยเฮาเข้าไปชมข้างในเนาะ สองฝากทางเลยเพิ่นขายเครื่องบูชาเครื่องไหว้เครื่องบูชา
เชิญเกิดมาเกิดตอนเมื่อพอยังจะได้ไว้ ตามความหมายแต่ละคำคำบารมีขอโชคขอลาภ ขอค้าขอขายขอมหาสุข
นะ
เอาตัวไหน
อะไรเป็นอะไรเนาะ
แบบแบบนี้ก็เท่าใดเท่าใด
แบบนี้สี่สิบ
สี่สิบ
เออ
คันแบบนี้ห้าสิบขอโชคขอลาภขอค้าขอขายคัน
อ๋อเนี่ย แม่นี่ราคาเท่าใด
ตัวนี้เท่าหาพัน
สหาแบบหน่อยเป็นกระตาเลยวะ
เป็นกระตาเลย
เป็นสุดไปเลยแล้วมาส่งวะนี่
บ่อปลาไว้สาร
ปลาไว้แล้วไปเก็บเอา
อ๋อ
เมื่อแรงมาเพิ่นน่ะมีผู้เก็บ
อ๋อเฮาเฮาไปว่างเอา
โดย
เออเอาเอาหนึ่งเลย
อืม
นับเงินไหนไปนะ นับเงินไหนไปนะ เด้อท่านผู้ชมเครื่องไหวเครื่องบูชาเนาะเฮาซื้อก่อนเข้าวัดเนาะ
เก้าห้า
มีหลายราคายี่สิบห้าพันกีบสี่สิบ ห้าสิบพันกีบเนาะแล้วแต่หน่อยใหญ่สุด
แล้วแต่
แล้วแต่หมัก
หน่อยใหญ่
แล้วแต่ละแล้วแต่ละขัน
บางไม้เก้ายางกับเพลงเด้
เออ เฮาก็ซื้อขันหมากเบงเนาะท่านผู้ชมไป ไหว้พระขอพร ซื้อแล้ว
เห็ดงามงาม
ตามสองข้างทางหันจะมีคนขายขันหมากเบง อ๋อ
ว้าวเต้าวิ่งอยู่แล้ว
เออ
เอาไหมคะนี่
บ่เห็นละ อย่าคือวัดอันนั้นละอย่าคือถาดยังวะถาดพนมวะ
นครพัน
อืมขายเครื่องหลายเนาะ มาทั่ว
น้อยจะน้อยเฮามาหล่อเบิ่งเนาะขายของโยงกินพร้อมเนาะเด้กล้วยกล้วย
อืมกล้วยก็มีนะ
บักอื้อก็มี อันนี้มันเจดีย์ใหญ่ประจำวัดธงธาตุท่านผู้ชม น้อยกว่าเจดีย์ของวัดพระบาทโพนสันแต่ว่าสวยงามเนาะเพิ่นแต้ม ทาสีเป็นสีทอง คนมาหลายๆเนาะคนมาหลายๆมึงดูฮะ คนมาหลายได้
ไปทำไม
ติดแคมของเลยตั้งแต่จะติดแคมของเลยจะนะพาลงไปเบิ่ง บอนบอนไหวบอนยังบ่ฮู้บอนใด ไปเบิ่งกันไปเบิ่งกันบอนใด มีคนมาขายเครื่องพร้อมมาซื้อกินกล้วยจีกันบ่หิวข้าว มีชาวบ้านเอาเครื่องเอาหยังมาขายพร้อมอยู่นี่นะ
แม่วันกระเป๋า
พามาเบิ่งกัน ทีมงานมาหลายเนาะบัดนี้ทีมงานมาหลาย นำทีมโดย <laughs> สบายดีเนาะ
สบายดี เอฟ ซี
สบายดี เอฟ ซี นะเอา มาหาแนวกินก่อนเอาปิ้งกล้วยนี่ ปิ้งกล้วยถั่วดิน
กินกล้วยสุกแล้วบ่
บ้านหาพันเด้อบักแป้งกระทงห้าแม่นว่าล่ะ
ขายแนวไหน
ห้าหน่วยสิบ หาพันเด้อบักพริกบักเขือเด้อ
ปิ้งกล้วยหาหน่วยสิบพัน นะเอาเงิน
กาแฟคือเก่าหั่นล่ะ
พริกก็มีเนาะทงเท่าไดนี่ โอ้จะหน่อยจะหน่อยซื้อสองเมื่อก่อน ผักแตงอะโวคาโด โลเท่าไดนี่ โลสิบห้าละมุดก็มีทงเท่าได สิบห้าพันโอ้ <laughs> มีหอดแกงหน่อไม้เหรอ
แม่น
แกงหน่อไม้นี่ ซื้อไปแกงเองก็ได้
กล้วยมีเท่าไหร่
<laughs> เออผักบงงามๆเนาะ
เออ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเข้าไปไหวพาก่อน <laughs> ไปไหวพาก่อนขากลับออกมาสิมาแวะซื้อก่อนกลับ ไปท่านผู้ชมเข้าพาไป ชมพญานาคอยู่แคมป์คลองเนาะเป็นจุด ที่เขาจะเอาไปไหว้พระเฮาก็สิไปไหว้อยู่หั่นล่ะ คนมาหลาย ห่างไกลจากตัวเมืองนครหลวงนั่น พอสมควรอยู่เลย
กล้วยกินข้าวกินแม่ลูกกินข้าวแม่ไป
นะซิมกล้วยดู
กล้วยเขาคือ
ทายละ
พี่ชายลูกเอามา
<laughs> มีคนต่างประเทศพร้อม มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาพร้อม อืมมีข้าวหลามพร้อม
อันนี้กระปุกเข้าไปดูแล
นี่พญานาคใหญ่ เพื่อท่านผู้ชมมีนักท่องเที่ยว ชาวต่างประเทศมาเที่ยวพร้อมนะ อืมสร้างภาพหลายเนาะ
ท่านผู้ชมจุดนี้ก็คือเป็นจุดไฮไลต์ของวัดທົ່ງທາດ ซึ่งว่าปัจจุบันนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของ ประชาชนทั้งหลายบ่ว่าสิเป็นคนลาว คนไทย คนต่างประเทศ เขาเจ้ามักจะมาที่แคมของบ่อนที่มีรูปปั้นพญานาค
ไหว้พระเลย ถ่ายรูปไหว้พระเลย
สีเขียวแล้วก็สีทองอยู่จุดนี้ แล้วก็มี ช่างภาพ
โอ้ถ่ายหยัง
มาไว้คอยบริการถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยว แต่ว่าปัจจุบันนี้แต่ละคนก็มีโทรศัพท์เป็นของตัวเองแล้วเนาะถ่ายเอง หรือว่าจะใช้บริการของเขาเจ้าก็ได้ ราคาก็บ่แพง
พญานาคอยู่ทางลงนะท่านผู้ชมจะมีสีเขียวแล้วก็สีทอง มีสีเขียวกับสีทอง พญานาคสามหัว สองข้าง มื้อนี้ ครึมๆแน่มื้อนี้ จะน้อยพาลงไปเบิ่งอยู่ด้านลุ่มท่านผู้ชม แป๊บนึงไหว้พระก่อนเนาะขอไหว้พระก่อน ว่างไว้ ว่างไว้ นี่ก็ องค์ปู่ ศรีสัตนาคราช สังเกตได้นะวัดนี่นะคนมาทำบุญหลายหลาย
ยศเครื่องนะยศเครื่องนะ
มันได้แนวนั้นไป อ่าพี่ครับ อย่างว่านี่
มันเรียบใช่ไหมบอก
นี่ใช้คุณและทางถูกอยู่ ใช้เล็กอยู่
ซื้อซื้อเฮ็ดสั้นมันขาดอันนี้อ่ะจับไม่ดีนี่ จับได้ดีเด้อบ่ขิงเด้อ ไม่มีตู้คนเข้ามา
ลงมาเบิ่งพญานาคแคมของ
งามขึ้น
อยู่นี่
หากินเลยเดี๋ยวให้กิน
ลงมาเบิ่งน้ำคลองวะ ทางใดก็ได้ทางใดก็ได้ ทางลงมาหัน หางพญานาคจุ่มใส่น้ำคลองเลยท่านผู้ชม นกนกกังแก้หรอนกกังแก้มาใส่อยู่นี่เลย อันนี้ที่เราเห็นน่ะเป็นดอนนะ จะมี ขันดอนเนี่ย แคมคลองเลย วัดธงธาตุ ฝั่งนั้นก็เป็นประเทศไทย จังหวัดหนองคาย วัดธงธาตุ คนมาหลายขนาดเลย
เพิ่นมีคำอธิษฐานให้ให้หาเราเอง
แม่น
เราเราบ่ได้เบิ่งเลยค่ะ
อธิษฐานเอาเลยบ่เป็นหยัง กินบ่ข้าวหลาม มีขายข้าวหลามพร้อม บังเท่าใด
เท่าใดใหญ่สิบห้าพัน น้อยสิบพัน
ข้าวหลามสิบห้าพันกีบ ท่านผู้ชมถ้าว่ามาเฮ็ดบุญมาไหว้พระแล้วก็หิวข้าวก็สามารถซื้อกินข้าวหลามได้บังสิบห้าพันกีบ มาขายทุกมื้อวะ
มาแต่วันเสาร์วันอาทิตย์
อ๋อมาวันเสาร์วันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวกำลัง ทยอยมา มาหลายเนาะ วัดธงธาตุเขาเจ้านิยมมาไหว้พระ จุดที่เขาเจ้ามาไหว้ก็เป็นจุดอ่าอยู่แคมป์คลองนี่แหละบ่อนมีรูปปั้นพญานาคนะ ท่านผู้ชมเฮาก็มาไหว้พระหยังเป็นที่เรียบร้อยเนาะบัดนี้เฮาก็สิกลับก่อนเนาะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชม ขอบใจทุกท่านที่เข้ามาชมไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า